สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตาการที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ วันนี้ตาจะทำคลิปเรื่องไม่คาดคิดที่จักรวาลจะส่งมอบให้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ วันนี้ใช้ไพ่ โอสคูนะคะ สำหรับนี้นั่นเอง มาเริ่มเมาท์มอยใช้ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ มาดูพลังงานกันก่อน แต่ขอเอาไพ่ออกมาก่อนนะคะ จำไม่ได้ว่าใช้ไพ่สำหรับนี้ทำ ทำคลิปไปบ้างหรือยัง งงไหมทุกคน มาดูพลังงานคน Random นี้กันหน่อยเป็นอย่างไรบ้างคะ อืม ตารู้สึกว่าคุณยังไหวอยู่ คือ คือ อ่า ขยายแอบรักหน่อยสิ คืออะไร อืม โอเค โอเค เก็ต ตารู้สึกว่าพลังงานของคุณน่ะ คุณรับมือกับชีวิตตอนนี้ได้ดี แล้วก็ไม่ได้แบ่งแยกว่า เฮ้ย เช่นนะคะ คนทั่วไปอ่ะ เขาจะแบบโทษใช่ไหมว่า เฮ้ย ทำไมชีวิตฉันมันไม่ยุติธรรมเลย อะไรเงี้ย คำเนี้ย ทุกคนอาจจะเคยได้ยิน แต่คราวเนี้ย ชีวิตอ่ะ เขาแค่ส่งให้ความท้าทายมาให้คุณเจอว่า คุณจะตัดพ้อไหม หรือคุณจะสู้แล้วไปต่อ อ่า ความคิดของเราอะ จาก จากจิตใต้สำนึกนะคะ จะส่งความคิดมาให้คุณทุกสามวิ เราทุกคนคิดดูดิวันหนึ่งอะ มันเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเรื่องใช่ไหม แล้ว อัลกอริทึมขนาดใหญ่ก็คือคุมเราอยู่ คือจิตใต้สำนึก เรารับอะไรมาบ้างเนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้า คุณโดนทดสอบอะ แต่คุณไม่รู้ คุณดันไปแบบ โทษนะ โทษทุกอย่างเลย อันนี้ไม่ได้หมายความถึงคน Random นี้ แต่พูดถึงกรณีของคนทั่วๆไปเนี่ย เขาจะมักจะโทษทุกอย่างนอกตัวยกเว้นตัวเองถูกไหม คราวเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่า เขาแค่ส่งมาทดสอบ แต่คนที่ คิดว่าชีวิตไม่ยุติธรรมนั่นแหละ เป็นคนที่เอาไปคิดต่อ เขาอาจจะส่งสถานการณ์อะไรบางอย่างหนึ่งมา แต่คนเรามีหลายแบบถูกไหม บางคนมองว่าสถานการณ์นั้นปกติ บางคนมองว่ามันไม่ใช่ปัญหา บางคนมองว่ามันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมถึงเกิดขึ้นกับฉัน มันมีหลายมุมมอง มุมมองที่แต่ละคนตัดสินเกิดจากสิ่งที่คุณ มีการกระทำซ้ำๆ บุคลิกซ้ำๆ นิสัยซ้ำๆ คิดซ้ำๆ จึงให้ความหมายของเหตุการณ์นั้นต่างกัน นั่นเองนะคะ อืม แต่รู้สึกว่าคุณไม่ได้แบบ มองว่าชีวิตตอนนี้คุณไม่ยุติธรรมนะ มันก็ดี คิดอะไรก็ได้แบบนั้น มันอาจจะยังไม่ได้ตอนนี้ แต่ต้องถามตัวเองก่อนว่า คุณจะถามตัวเองอะค่ะว่า ไอ้สิ่งที่ฉันยังไม่ได้อะ มันเป็นเพราะว่าฉันเชื่อ และรู้สึกถึงมันได้จริงๆหรือยัง เวลาเราไม่ได้อะไรอะ คุณรู้ว่าไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปถาม จากคนอื่น แต่เราจะต้องถามจากตัวเองนะคะ เพราะนั่นคือพลังงานของเรา ไม่ใช่พลังงานของคนอื่น นั่นเองค่ะ คุณมีคนที่ คุ้มครองปกป้องคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะเป็น บางคนเนี่ย คนรัก บางคนยังไม่มีคนรักก็เป็นคนรักที่ ส่งจิตมา หรือไม่ก็อยู่ข้างบน คนที่คุณรักอะปกป้องคุณอยู่เสมอ แบบแอบๆด้วย คือเขาไม่สามารถมาให้คุณเห็นได้ ตอนนี้คุณอาจจะติดอะไรบางอย่าง เช่นติดซีรีส์ ดูพอดแคสต์บ่อยๆ ฟังเรื่องดีๆบ่อยๆ หรือบางคนก็อาจจะเสพติดอะไรบางอย่าง คุณมีช่วงเวลาที่เป็นส่วนตัวอยู่ แล้วตามองเห็นว่า ไอ้ช่วงเวลาที่เป็นส่วนตัว ถ้าใครชวนคุณไปทำอะไรอ่ะ คุณจะให้เกียรติตัวเองก่อน เพราะคุณตัดสินใจไปแล้ว เช่น วันนี้ไม่ไปไหนนะ จะอ่านหนังสือ สักสิบหน้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีใครชวนคุณก็ไม่ไป เพราะว่าคุณให้เกียรติตัวเองก่อน เพราะคุณสัญญากับ ตัวของคุณเองไว้แล้วอะ บางคนติดมือถือ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าติดเรื่องอะไร หรือแบบถ้าเป็นคำว่าติดอ่ะ อาจจะเป็นแบบเสพติดการกินก็ได้นะคะ ชอบดูรูปของกิน ชอบดูแบบ อ่า คลิปไปต่างประเทศ ชอบฟังอะไรก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย มันมีบางอย่างที่คุณเสพติดอยู่นะ ในทุกๆวันที่คุณต้องทำ หรือนั่งสมาธิทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน หรือไม่ก็แอบไปส่องใครทุกวัน อย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานของคน Random นี้ค่ะ เรามาดูกันว่าเรื่องไม่คาดคิดที่จักรวาลจะส่งมอบให้ จะเป็นเรื่องอะไรคะ ก่อนเราไปเริ่มกันเรามาดูกันระยะเวลา สักหนึ่งใบ จักรวาลจะส่งมอบให้เมื่อไหร่คะ เอานี้พลิกออกมา ชุบ เจ็ดสัปดาห์ เจ็ดเดือนจ้า เลขเจ็ดนะจ๊ะ ตาชอบเลขนี้เหมือนกัน อืม นี่คือเอาไว้ตรงนี้นะคะ เลขเจ็ด เลขเจ็ด มาดูกันซิเรื่องอะไรอ่ะ ว้าว Judgment จริงๆด้วย เห็นไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามองเห็นเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ คุณจะแบบ เอาเรื่องอารมณ์ก่อนนะ อ่า สมมุติว่า สมมุติว่ามันมีอะไรอยู่ที่มันอยู่ลึกๆอ่ะ อ่า ที่ตาบอกว่า สิ่งที่มันเป็นลบทั้งหลายอ่ะ มันสามารถหยั่งรากลึกสู่ตัวของเราเองได้ มันจะไปสะท้อนกับบางสิ่งที่มันอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว เช่น คุณรู้สึกไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย ไม่ชอบใครสักคนหนึ่งที่มีนิสัยอะไรแบบนี้เลย ไอ้คำว่านิสัยแบบเนี้ย มันอาจจะหลบลึกๆอยู่ในตัวของคุณน่ะ อืม เขาบอกว่า ไอ้สิ่งเนี้ยที่มันหลบซ่อนอยู่อะ มันเป็นเพราะแต่ก่อนอะ เราต่อต้าน เราไม่ยอมจำนน เราไม่ยอมรับ ไอ้สิ่งเนี้ย คุณจะไปเจอมันอะ ในเจ็ดสัปดาห์ เจ็ดเดือน คุณอาจจะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นก็ได้ แต่มันจะสะท้อนออกมา เพราะว่า คิงถือถ้วยคือคนที่พลังงานดีนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันหมดจดนะ มันต้องกระเทาะอีก กระเทาะเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหม อืม กระเทาะเข้าไปเรื่อยๆ กระเทาะไปอีก จนแบบ มันโอเคที่สุดอะ เนี่ย ในระยะเวลาดังกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาล เบื้องบน สิ่งที่ปกป้องดูแลคุ้มครองคุณ จะจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบ ให้กับคน Random นี้ ให้มันดีขึ้น ให้มัน มันเป็นคน เขาเรียกว่าอะไร ให้เป็นคนที่เจ๋งกว่านี้ คุณอาจบอก อาจจะบอกตาว่า พอแล้วได้ไหม ก็ต้องตอบตามตรงว่า คนที่ปกป้องดูแลคุณบอกว่าไม่ได้ ไม่ได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนที่ปกป้องดูแลคุณเนี่ย เขาจะทำให้คุณเนี่ย ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้บางอย่าง แล้วก็ก้าวไปข้างหน้า แบบไวขึ้น แต่ตอนแรกอ่ะ มันอาจจะทุลักทุเลหน่อย ในเรื่องของอารมณ์นี้นะคะ คุณอาจจะไม่รู้ว่ามันมีอยู่อ่ะ ตาก็เจอตลอดเลย ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราไม่ชอบคนนี้จังเลย เพราะว่าลึกๆในใจอ่ะ มันยังมีความรู้สึกบางอย่างที่อยู่ในตัวเราอ่ะ เราเลยไม่ชอบอ่ะ คุณจะก้าวหน้า อีกเรื่องหนึ่งถ้าเป็นเรื่องที่มันแบบจับต้องได้ ถ้าใครกำลังจะเดินทาง กำลังจะออกจากอะไร คุณจะถูกผลักดัน ให้ค่อยๆไป เขาไม่ได้จับมือคุณเดินไปในทิศทางนั้นหรอก แต่คุณจะเจอเลขซ้ำๆ เจอสื่อซ้ำๆ หนังสืออะไรเงี้ยค่ะ เวลาคุณเปิดอะ แล้วมันมี มันไม่ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณจะเจอกับคลิปที่ เอ้า มันคนละคลิปกันนะ แต่ทำไมมันถึงเป็นเรื่องเดียวกันนะ หรือทำไมฉันถึงเจอเลขนี้ตลอดเลย ไปเซิร์ชเลยทุกคน เขากำลังบอกอะไรจากคุณ เขากำลังบอกคุณว่าอะไร เนี่ย จะส่งมอบ อันดับแรกนะ เรื่องไม่คาดคิดที่จักรวาลจะส่งมอบให้คือ อารมณ์ที่อยู่ในระดับลึก ที่มันเป็นเชิงไม่ดีเนี่ย จะส่งมอบให้คุณมาแก้ และควบคุมมันได้ดี กรณีต่อมา ถ้าใครยังไม่รู้ตัวว่าคุณอยู่ในจุดที่ไม่ควรอยู่ เขาจะส่งเรื่องไม่คาดคิดให้กับคุณ เช่น เอาง่ายๆจับต้องได้เลยนะทุกคน คุณอยู่ในที่ทำงานนี้มาหลายสิบปี คุณรู้สึกว่าก็อยู่ได้ไม่มีปัญหาอะไร อยู่ๆ เปลี่ยนหัวหน้า มีการปรับโครงสร้าง มีการให้จ้างออก หรืออะไรอย่างเงี้ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นกับคุณ เพราะลึกๆอะ ในใจคุณอะ หรือจิตวิญญาณของคุณอะ เขากำลังบอกคุณว่า เธอไม่คู่ควรกับที่ตรงนี้อีกต่อไป จักรวาลจะส่งมอบเรื่องไม่คาดคิดนี้มาให้ว่า ให้คุณเห็นว่า เฮ้ย ทำไมปัญหานี้มันเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมถึงต้องมีเรื่องแบบนี้ ทั้งๆที่ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เลย แต่บางคนมองออก บางคนเห็น บางคนรับสารเป็น บางคนรับไม่เป็นก็โทษด้วย แต่ตาบอกเลย ถ้าสำหรับคนที่รับเป็น คนที่มองเห็น ในอีกต่อจากเนี้ย หนึ่งปีหรือว่าหกเดือนน่ะ คุณจะขอบคุณช่วงเวลานี้มากๆนะคะ เนี่ย ต่อไปอีกเจ็ดเนี่ย เจ็ดวีค เจ็ดเดือนต่อจากนั้นน่ะ ต่อไปไปอีกหนึ่งปีอ่ะ คุณจะขอบคุณเหตุการณ์นี้มากๆ ที่ให้คุณก้าวข้ามหรือว่าให้คุณออกจากบางสถานที่ที่มันแบบ มันไม่ใช่ที่ของคุณน่ะ คุณจะต้องไปอ่ะ อืม เนี่ยเขาบอก จะทำให้คุณเล็งเห็นว่าถึงเวลาแล้วนะคะ พอ judgment ขึ้นมา ถึงเวลาแล้วจริงๆที่แบบ ถึงเวลาตื่นรู้เรื่องนี้นะ ถึงเวลาเข้าใจตัวเองในเรื่องนี้นะ แล้วคุณจะควบคุมอ่ะ มันได้ อันนี้คือคนที่ใช้ใจกับใช้หัวไปด้วยกันนะคะ สุดยอดอ่ะ อืมเห็นไหม ควีนถือถ้วย ควีนถือ คิงถือถ้วยก็ขึ้นมา กรณีต่อมาก็คือว่าเป็นไปได้ว่าคนที่เป็นโสด คุณอาจจะเจอคู่ก็ได้นะคะ เจ็ด วีค เจ็ด เดือน ต่อจากนี้ เป็นคู่ที่ตื่นรู้ด้วยกันทั้งคู่ บางคน อ่า เดินทางสายจิตวิญญาณร่วมกัน ในกรณีของคู่ ถ้าไม่ใช่คู่ คุณจะเรียนรู้อะไรเยอะมากเลยอะ ในชีวิตอะ แล้วทำให้คุณสนุก มีความสุข แล้วก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆอะ เหมือนคุณเปิดประตูผ่านไปเรื่อยๆอะ บางคนจะ บางคนนะคะ รู้สึกถึง การเริ่มต้นใหม่ในชีวิตจริงๆ The Fool ไม่แคร์ ไม่สนสื่อ <laughs> ไม่ ไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ฉันใช้ชีวิต ฉันมีความสุข ครอบครัวฉันมีความสุข ทำให้คนอื่นๆมีความสุข ฉันจบ อย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์เป็นหลักเลยอะ คุณจะมีความสุขมากๆเลยอะ ในเวลาที่ตาบอก แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตของคุณน่ะ มันมีอิสรภาพแล้วนะ จะทำอะไรก็ได้ คุณสามารถทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีใครมาสั่งคุณน่ะ บางคนอาจจะมีแผนการก็ได้ ในเรื่องของ มีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นนะคะ มีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เปลี่ยนแปลงตัวของคุณเองอะ ในแต่ละแง่มุมให้มันดีมากขึ้น เช่น อ่า อาจจะลิสต์ออกมาก็ได้นะคะทุกคน วิธีการเขียนอะ มันทำให้เราอะ เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม เช่น สมมติว่าเรายังไม่รู้ว่าเราติดอะไรอยู่ ในเรื่องลบๆอะ คุณลองเขียนมันออกมา สมมติถ้าคุณคิดออกอะ แล้วคุณก็ไปเขียนในสมุด อีกวันหนึ่งคิดออกก็ไปเขียน แล้วก็ค่อยๆลงมือแก้อะค่ะ คุณจะไปอยู่ในจุดที่แบบ เข้าใจ ตัวเองอะ บางคนเกิดมาเนี่ยอายุ สี่สิบห้าสิบ ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไร แต่ตามองเห็นว่าคนที่มาดู Random เนี่ย ที่เป็นพลังงานเนี่ย คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร แล้วคุณได้สิทธินั้น เดี๋ยวนี้ จักรวาลบอกแบบนั้นนะคะ เรื่องของ ความรู้ของอารมณ์ ของการใช้ชีวิตของอาชีพของคุณ คุณจะมีอิสระมากกว่านี้ คุณจะรู้สึก ถึงคำว่า ฉันมีชีวิตอะ มากกว่านี้นะคะ อืม ขอดู ไพ่ออราเคิลหน่อย เรื่องไม่คาดคิดที่จักรวาลจะส่งมอบให้ค่ะ สิ่งที่คุณบนบานอยู่ <laughs> ความรู้ หยุด ว้าว ถึงเวลาแล้วจริงๆอ่ะ โอ้ เฮตาดูสิ สิ่งที่คุณบนบาน อืม บางคนเป็นคนที่สอนคนอื่นอยู่แล้วแน่ๆเลยนะคะ ใน ในลักษณะแบบใดแบบหนึ่งนะ เวลาที่ตาพูดว่า เฮ้ย คุณให้ความรู้คนอื่นเนี่ย คุณสอนคนอื่นน่ะ มันไม่จำเป็นว่าคุณต้องออกมาเป็นแบบ โค้ชอะค่ะ แต่หมายความว่าคุณสอนคนอื่นอยู่แล้วอะ ในรูปแบบของคุณ อ่า คุณมีประสบการณ์เยอะมากนะคะ คุณไปยื่นข้อเสนออะไรให้กับสิ่งที่คุณไปขออะ มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าคุณจะได้รับข้อเสนอนั้น ใน เจ็ด สัปดาห์ เจ็ด เดือนต่อจากนี้ ขอให้มีความสุขกับช่วงเวลานั้นๆ แต่ว่าวันเนี้ย จริงๆก็ปล่อยเวลาไปเลยก็ได้ค่ะ ถ้าสมมุติเราไปจดจ่ออยู่ที่เวลาที่ตาบอกใช่ไหม จริงๆมันอาจจะเข้ามาเร็วกว่านั้นก็ได้อะ แต่เราไปจดจ่อไง พอเราไปจดจ่อคาดหวังอยู่ตรงเนี้ย มันก็อาจจะกลายเป็นว่าเราเป็นคนไปบล็อกให้มันช้าลงก็ได้เช่นกันนะคะ สิ่งเนี้ย ตามองเห็นนะ คน Random เนี้ย คุณจะล้มเลิก คุณจะหยุดตัวเองในเรื่องที่คุณเสพติดบางอย่างแล้วมันเสียเวลา อาจจะมีก็ได้ค่ะ บางเรื่องนะ คุณจะหยุดได้ เช่น ใช้เงินไปกับบางสิ่งบางอย่างที่ให้คนอื่นน่ะ คุณอาจจะหยุด ให้บ้างไม่ให้บ้าง ให้มันเป็นโมเมนต์สำคัญสำคัญไป เขาจะได้ไม่ต้องคาดหวังเนี่ย อืม แล้วบางคนได้รับมรดก บางคนได้รับทรัพย์สมบัติบางอย่าง อาจจะเป็นได้ซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือมีอ่ะ คุณมีทรัพย์สมบัติอ่ะ คุณอาจจะไปเปิดกล่องอะไรได้ ชิงโชคก็ได้ หรือเป็นครอบครัวของคุณที่แบ่งสมบัติกันนะคะ ถึงเวลาที่บางคนที่ตรงเนี้ย คนบางคนที่อยู่ใน Random เนี่ย เขาบอกว่าบางคนอ่ะ คุณมีญาณหยั่งรู้นะ บางคนอาจจะเป็นหมอดู บางคนเป็นนักพยากรณ์ไพ่ คุณอาจจะคาดการณ์ได้ชีวิตของคุณข้างหน้าได้แบบคร่าวๆอะค่ะ จากไพ่ก็ได้ที่คุณดูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้คือความสามารถของบางคนนะ บางเพื่อนๆบางคนนะคะ เฉพาะกลุ่มที่บอกว่าบางคนเนี่ย ตอนนี้อาจจะยังไม่เคยมีความคิดเลยว่าเออจะเป็นหมอดูเนี่ย อยู่ๆในเนี่ย ในระยะเวลาเลขเจ็ดเนี่ย คุณกลายเป็นนักพยากรณ์ไปแล้ว ก็เป็นไปได้ ถ้าคุณดูบ่อยๆ คุณเสพบ่อยๆ คุณยิ่งรักยิ่งรักอะไรเงี้ยค่ะ เป็นไปได้ คราวนี้ คุณจะ สมมุติว่าคุณ ทำบางอย่าง เรียนบางอย่างอยู่ แล้วคุณรู้สึกว่ามันมันจะได้ผลหรืออะไรเงี้ย คุณจะไปหาหลักฐานมายืนยัน สมมุติคุณเป็นคนที่มีตรรกะเยอะ จะต้องเห็นก่อนถึงจะเชื่อ ยกตัวอย่างนะคะ จะต้อง อยู่ตรงหน้าก่อนนะถึงจะเชื่อ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำธุรกิจนี้ แล้วจะสำเร็จไหมนะ คุณอาจจะไปหาหลักฐาน จากนักธุรกิจที่มีลักษณะ ชีวิตคล้ายๆกับคุณ แล้วก็ไปเอาหนังสือเขามาอ่าน เพื่อเป็นหลักฐานว่า เออ มีคนทำได้นะ ฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ คุณจะพิสูจน์อะไรบางอย่างอะในชีวิต เช่นสังเกตตัวเองมากขึ้น หรือ บางคนน่ะ คุณสามารถที่จะดู เนี่ย ดูดวงคนอื่นน่ะ ได้แม่นมากๆนะคะ อันนี้คือในอนาคตนะ หรือบางคนก็อาจจะแบบ ไปเป็นนักสืบเลยก็ได้นะ คุณอาจจะชอบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบเออชอบคนนั้นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะคุณตาอะไรเงี้ย เราก็แบบ อยากจะลองอาชีพเนี้ย จัดเลยทุกคน หรือบางคนก็อาจจะทำสื่อขึ้นมาก็ได้นะคะ มองเห็นว่าคุณจะมีชีวิตที่ เป็นไปทิศทางเลขเจ็ดเนี่ย ที่มีความสุขเยอะขึ้น หยุดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ตรงกับตัวเอง บางคนได้อาชีพใหม่ๆ บางคนได้ข้อพิสูจน์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับโลกใบนี้ เกี่ยวกับจักรวาล ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ จบกันด้วยไพ่สำหรับนี้ค่ะ ขอสี่ใบ It is safe for you to shine ก้าวต่อไป ไปให้ไกลขึ้น โลกนี้เป็นของคุณ คุณจงเปล่งประกายมันออกมา อืม อย่าไปดับแสงของตัวเองนะคะ I am support on my path เชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเอง คุณสามารถสร้างพลังที่ทำให้ผู้อื่นยอมรับในตัวของคุณได้ และทำให้ผู้อื่นสนับสนุนคุณ เมื่อคุณยอมรับในตัวเอง ที่ตาบอกไงว่า มันอาจจะมีหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ ที่เรา ยังไม่ได้ยอมรับเขาอย่างแท้จริง เอาเรื่องง่ายๆก่อน เรื่องหน้าตา ถ้าทุกคนบอกว่าเออ ฉันส่องกระจกแล้วฉันรู้สึกดีกับตัวเองอะ ฉันรักตัวเองเป็น ฉันบอกรักตัวเองได้อะ อันเนี้ย แสดงว่าเราไม่แคร์ว่าสังคมจะบอกว่า beauty standard เป็นยังไงอะ แต่คุณแคร์ว่า ตัวของฉันอะ มันเลิศที่สุด แล้วฉันจะเป็นคนที่แต่งงานกับตัวฉันเองอะ คำเนี้ยที่เพื่อนพูดกับตา มันยังอยู่ในใจตาเลย ที่มันบอกว่าถ้าวันหนึ่งจะต้องแต่งงานกับใครอะขอแต่งงานกับตัวเองอะแสดงว่าต้องรักตัวเองมากๆนะคะ Believing is seeing สร้างความเชื่อมั่นและคุณจะได้รับทุกสิ่ง อืม My aura is magnetic to golden opportunity ประตูแห่งโอกาสกำลังเปิดรอคุณอยู่ ความอุดมสมบูรณ์รอคน Random นี้อยู่ในในหมายเลขเจ็ดนั่นเองจ้า สุดยอดเลยค่ะ นี่คือเรื่องราวเรื่องไม่คาดคิดที่จักรวาลจะส่งมอบให้กับคุณ ตาขอให้ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวัน ยิ้มเยอะๆ แล้วก็ฝึกเห็นโอกาสในปัญหา ฝึกเห็นประโยชน์ในปัญหาเยอะๆนะคะ ถ้าคุณลองอาอารมณ์เหมือนประมาณว่าเล่นเกมอะ จับ จับผิดความสุข เออ ลองมาจับผิดความสุขมากกว่าจับผิดความทุกข์กันดูนะคะ แล้วคุณจะสนุกในชีวิตมากขึ้น ตาเป็นกำลังใจให้เสมอเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing ฮิลใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตา ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ